สวัสดีครับพบกับรีวิวกล่อง Android UX เก้าเก้าเก้า นะครับสำหรับรถที่มีเครื่องเสียงรองรับ Apple CarPlay อยู่แล้วนะครับ ใช้งานง่ายมากนะเพียงเสียบ ยู เอส บี เนี่ยก็ใช้งานได้เลยนะแถมรุ่นนี้อัปเกรดรองรับ สี่จี ในตัวซะด้วยนะครับในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะก็มีตัวเครื่องนะครับสาย ยู เอส บี Type C แล้วก็มีคู่มือการใช้งานให้นะครับ จุดขายแรกของเขาอยู่ที่ความบางเบานะครับบางเฉียบจริงๆเวลาเราเสียบ ยู เอส บี แล้วก็วางในช่องเก็บของเนี่ยมันจะไม่เกะกะนะครับก็มีพอร์ตเชื่อมต่อครบทั้ง Type C นะครับแล้วก็มีช่อง SIM card ใส่สล็อต MicroSD ได้อีกนะครับการใช้งานเนี่ยง่ายมากๆนะครับแค่ต่อ ยู เอส บี แล้วก็รอ System Boot ประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับก็จะเจอหน้า Home แบบนี้นะครับคุณสามารถใช้นิ้วเนี่ย touch screen อย่างนิ่มนวลได้เลยนะครับก็ scroll ซ้ายขวานะครับเพื่อเลือกใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยเขาให้ internal storage มาที่ หกสิบสี่ กิกนะครับแล้วก็สามารถเพิ่ม MicroSD ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกด้วยกัน สามารถเชื่อมต่อมือถือเครื่องอื่นๆเพื่อใช้งานเป็น Bluetooth Calling ได้นะครับแล้วก็ Screen Cast ได้เหมือนกันนอกจากใช้งานในตัวระบบของมันเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแอปต่างๆที่สามารถ scrolling แบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ลงผ่าน Play Store ได้อีกแน่นอนว่า Google Service ต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับอย่าง Google Maps นะครับพวก Drive Gmail อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับมือถือทุกอย่างนะครับอย่างแอปพลิเคชันต่างๆก็สามารถลงผ่าน Play Store ได้ปกติคุณสามารถลงเกมได้ด้วยนะลง Shopee ลง Lazada ลง Grab สั่งของกินจากบนรถได้เลยนะครับโคตรสะดวกนะครับเช่นเดียวกับ YouTube นะครับคุณสามารถดูได้แบบเต็มจอแบบนี้นะครับเหมือนเราดูมือถือแล้วก็ออกลำโพงรอบรถได้เลยนะครับไม่ต้องตั้งค่าใดๆเพิ่มเติมเช่นเดียวกับแอปพลิเคชันอื่นๆอย่าง Chrome เนี้ยคุณสามารถ browsing ดูข้อมูลต่างๆได้เลยนะครับก็เหมือนใช้งานบนมือถือเล่นเกมก็เล่นได้นะครับผม test กับ Ragnarok Next Generation ก็ใช้งานได้เหมือนกันแน่นอนว่าทุกอย่างที่เห็นเนี่ยไม่ต้อง modify นะครับแค่เสียบ ยู เอส บี เท่านั้นเองโดยสเปคของเขาเนี่ยก็มากับชิป Snapdragon สี่ห้าศูนย์ นะครับ แรม สี่ กิก แล้วก็ Android เก้า นั่นเองแน่นอนว่าราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ เหรียญนั่นเองนะครับ สำหรับร้านในไทยที่ต้องการสปอนเซอร์นะครับก็ติดต่อหลังไมค์ผมมาได้นะก็จะลงลิงก์ให้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดี